มีสุ่มอะไรอีกแล้วเนี่ย เราได้ตั้ง Infinity Robux เลยเหรอ ไปบอกไข่มุกดีกว่า ไข่มุกเธอได้ Robux เท่าไหร่หรอ
อ๋อ พอดีเราได้900,000 Robux อะเธอคงได้น้อยสินะ ฉันขอตัวไปเปลี่ยนชุดก่อนนะบาย
โหไม่คิดเลยนะว่าไข่มุกจะเป็นคนแบบนี้ ไม่เป็นไรเราไปแต่งตัวดีกว่า โหเราก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ไปหากอลุ่มเข้าดีกว่า
คุณครับสนใจมาเข้าแก๊งผมไหม
โอเคโอเคสนใจสนใจ
ทุกคนมีใครเห็นไอตีบ้างปะ
มันบอกว่ามันจะไปหาคนเข้ากลุ่ม
ทุกคนฉันเอาคนเข้ากลุ่มนะ
โอเค
โอเค
สวัสดีทุกคน
สวัสดี
สวัสดี
มาแนะนำตัวกัน ผมชื่อตีอายุ 16 วาย ผมชื่อเปอร์อายุ 27 วาย
ฉันชื่อไข่มุก อายุ 15 วาย
ฉันชื่ออารี 17 Y
ส่วนฉันชื่อฟ้าอายุ 16 วาย นี่มันก็ดึกมากพอแล้วฉันขอไปนอนก่อนนะ
ฝันดีนะครับ
เอ๊ะสองคู่นี้ยังไงนะ
พอไม่มีไรแล้วขอไปนะ EP 2 นะคะ พอดีช่วงนี้ไม่ว่างเท่าไรอาจจะต่อ EP 2 ช้านะคะ